สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามาที่ชายหาดนาจอมเทียนนะครับ มาพบกับร้านนี้เลยครับ ร้านลุงบอยป้ารัตน์ยำหอยนางรม รสเด็ดชื่อดังที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้นะครับ นี่ดูนะครับ บรรยากาศ ลูกค้าก็มายืนรอต่อคิวกันยาวๆกันไปเลยนะครับ ในช่วงค่ำตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วนะครับ ดูคิวนะครับ คิวยาวๆนะครับ ใครจะมาทานก็ต้องมารอคิวกันก่อนนะครับ เพื่อจะเข้าคิวไปสู่ความอร่อยความแซ่บนะครับ นี่นะครับเราอยู่กัน ริมชายหาดนาจอมเทียนนะครับ อีกยาวครับกว่าจะถึงคิว ดูนะครับ ลูกค้าก็มีมาเรื่อยๆนะครับ อยากบอกว่าที่นี่ มาดูกันเลยนะครับ หอยนางรมจะเป็นยังไง นี่นะครับ แม่ค้ายำตลอดครับ ไม่ได้หยุดมือเลยครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ หอยนางรมเขาอยากบอกว่าสดมากๆครับ ตัวใหญ่ๆครับ แน่นๆเลยนะครับ ถ่ายไปน้ำลายไหลไปครับ ถ่ายไปน้ำลายไหลไป เห็นแล้วแบบ ลูกค้าเยอะมากนะครับ อ่า กระถินนะครับ ดูผักกระถิน สดสด เขียวๆสดๆเลยครับ นี่ดูครับ signature ตัวเด็ดเลยคือ หอมเจียวนี่เองนะครับ พอยำเสร็จนะครับ จะ top ด้วยหอมเจียว ใส่หอมเจียวแบบไม่อั้นเลยครับ ใส่แบบแน่นๆเลยนะครับ นี่แหละครับ ที่น่าเด็ดสุดก็ตรงหอมเจียวนี่ครับ ใส่หอมเจียวไปเยอะๆ ดูนะครับ มีหลายราคานะครับ ทั้งสองร้อย ร้อยห้าสิบบาท สองร้อยก็มีชุดละร้อยห้าสิบ สองร้อย ดูเอาครับคนต่อคิว อื้อหือ อยากบอกว่าหอยนางรมตัวใหญ่มากครับ เนื้อแบบ แน่นๆใหญ่ๆนะครับ ดูครับ กระถินก็ใส่กันไปเลยครับ ใส่สวยๆสดๆ น้ำยำนี่แซ่บเด็ด ตรง ที่เด็ดก็คือหอมเจียวนี่แหละครับ รับรองว่าแซ่บมากๆครับ ดูแม่ค้ายำตลอดเลยครับ ไม่ได้หยุดมือเลยครับ ผู้ช่วยก็คอยเติมเครื่องเคียงให้ตลอดนะครับ ดูนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะให้มาดูเนื้อหอยนะครับ เนื้อหอยนางรมดูครับ แน่นๆตัวใหญ่ๆเลยครับ เต็มคำครับ นี่ยำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะท็อปด้วยหอมเจียวครับ หนึ่งช้อน สองช้อน ไม่ใช่ช้อนแล้วครับ ทัพพีครับ สามทัพพี นี่ครับตามด้วยกระถินสดๆเขียวๆอย่างนี้เลยครับ ว้าว นะครับ ใครอยากมาลิ้มลองชิมรส ลิ้มลองรสชาตินะครับ เชิญได้นะครับ ชายหาดนาจอมเทียนนะครับ ตรงบริเวณสุดเขต นะครับ หน้าแฟมิลี่เลยนะครับ ร้านลุงบอยป้ารัตน์นะครับ ยำหอยนางรมนะครับ นี่ดูโอ้โห ใส่แบบไม่บรรยะบรรยังเลย ดูนะครับ เนี่ย ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนี่ รับรอง เต็มคำอิ่มเต็มท้องแน่ จัดไปแบบคุ้มๆเลยครับ คิวก็ไม่ได้เบาลงเลยนะครับ คิวก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ มีทุกรุ่นทุกวัยนะครับ มาต่อคิวกันนะครับ โอ้โห แม่ค้านี่ อยากบอกว่า โอ้โห ดูต้นแขนครับ ออกกำลังกายทุกวันครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ดู ยำยำยำ ดูคิวนะครับ โอ้โห กว่าจะถึงคิว นี่ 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 ดู ความคล่องแคล่วว่องไวของแม่ค้านะครับ ไม่ต้องชิมนะครับ รสชาติน้ำยำนี่ คงที่เรียบร้อยนะครับ อร่อยเด็ด นี่ครับ เสร็จแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปชิมกันเลยนะครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ โอ้โห หอย เนื้อหอยชิ้นใหญ่ๆเลยครับ อื้อหือ นั่งกินกันบนทรายนี่แหละครับ อร่อยสุด ได้บรรยากาศฟินสุดๆครับดูครับ อื้อหือ หอมเจียวเต็มช้อนเต็มคำนะครับ